สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกทุกท่าน เรื่องที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องผีตากผ้าอ้อม เวลาต้องห้ามตามความเชื่อของโบราณ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้แล้ว ณ บัดนี้ ณ หมู่บ้านชนบทกลางทุ่งนากว้างไกล บ้านเรือนปลูกเรียงรายอยู่ ภายในแมกไม้นานาพันธุ์เหมือนเป็นกำแพงธรรมชาติอย่างดี กอไผ่เรียงรายเป็นแนวกำแพง ลำต้นไหวเอนรับสายลมแผ่วเบา ผิวไผ่เสียดสีกระทบกันเกิดเป็นเสียงดังออดแอดกรอบแกรบ คล้ายเสียงกระซิบจากสิ่งเร้นลับที่สถิตอยู่ในธรรมชาติ ท้ายหมู่บ้านออกไปทางทุ่งกว้าง มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว หลังคามุงจากสีหม่นคล้ำ บ่งบอกถึงกาลเวลาที่ผ่านมาเนิ่นนานจนผุกร่อน เสียงจิ้งหรีดเรไรเริ่มขับขานเมื่อยามเย็นมาเยือน พระอาทิตย์คล้อยต่ำลงช้าๆ ช้าๆ ขอบฟ้าถูกย้อมด้วยแสงสีส้มจัดเจิดจ้า ราวกับเปลวเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่เบื้องหน้า ชายวัยกลางคนยืนอยู่บนคันนา เขาหันหน้ามองท้องฟ้าอย่างพินิจพิเคราะห์ สีส้มแดงของขอบฟ้าในยามสนธยาวันนี้มันดูแปลกตาพิลึก ราวกับมันมีชีวิต มีบางสิ่งบางอย่างกำลังกระซิบอยู่ในแสงนั้น เนื่องจากบ่ายที่เพิ่งผ่านมานั้นอากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติ ความร้อนอบอ้าวดังกล่าวมันแผ่ไปทั่วผืนดิน เมฆสีเทาหม่นปกคลุมท้องฟ้า แต่กลับไม่มีลมพัดแม้แต่น้อย เสียงนก เสียงกาหยุดร้อง เงียบสนิท เหลือเพียง ความเงียบ ความเงียบงันที่ชวนให้รู้สึกอึดอัด พอเย็นลง พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ แสงสีส้มแดงยิ่งเข้มข้น ราวกับเปลวไฟลุกโชน เงาดำมืดด้านหนึ่งก่อตัวขึ้น ราวกับม่านที่กำลังเปิดออก เผยให้เห็นสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ภายใน เขารู้สึกแปลกประหลาดยิ่งนัก สายตาจับจ้องมองท้องฟ้าโดยไม่ละไปไหน แสงนั้นทำให้หัวใจของเขาหวิวไหว ภาพในความทรงจำพลันพรั่งพรูออกมาเหมือนกระแสน้ำเชี่ยวกราก แล้วเขาก็รู้สึกง่วงงุนอย่างประหลาด แล้วร่างของเขาก็เอนลงนอนบนคันนาโดยไม่รู้ตัว เปลือกตาปิดลงและแล้วก็เข้าสู่ภวังค์ ภวังค์ก็พาเขาไปสู่อีกโลกหนึ่งในความฝัน เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางแสงสีส้มที่ลุกโชน เงาร่างหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นจากแสงนั้น หญิงร่างโปร่งบาง ใบหน้างดงาม แฝงด้วยความอ่อนโยนและเศร้าสร้อย ซึ่งเขาจำได้ดี แม่ เขาพึมพำเสียงแผ่วเบา หญิงคนนั้นยิ้มบางๆ ดวงตาของนางอ่อนโยนดังเดิม เจ้าเห็นแสงนี้หรือไม่ลูก เห็นสิแม่ แต่มันคืออะไร สีมันแปลกมาก ช่วงเวลานี้เอง คือเวลาที่มนุษย์กับวิญญาณจะสื่อสารกันได้ จากแสงสีส้มที่เจ้ากำลังมองเห็นอยู่ในขณะนี้ เขาขนลุกซู่ สายลมอ่อนๆโชยมาปะทะใบหน้า แต่เขากลับรู้สึกหนาวเย็นยะเยือกเข้าในกระดูก เจ้าจำไว้ให้ดีนะลูก หากปีใดแสงผีตากผ้าอ้อมสว่างเจิดจ้า และนานกว่าปกติ เจ้าจงระวังให้ดี มันเป็นลางบอกเหตุร้าย น้ำจะท่วม แผ่นดินจะไหว หรือไม่ก็พายุจะพัดมาอย่างรุนแรงและบ้าคลั่ง เขาเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรง รู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก แม่ แม่ ทันใดนั้นเหมือนมีกำลังมหาศาลกระชากเขาออกจากภวังค์ เขาสะดุ้งสุดตัว อากาศรอบกายขมึงตึง ความรู้สึกแน่นหน้าอกทำให้เขาสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ แต่กลับไม่มีอากาศเข้าไป เสียงครางแผ่วเบาของเขาทำให้ภรรยาและลูกที่กำลังออกตามหาได้ยิน พวกเขารีบวิ่งเข้ามา พบร่างของเขานอนแน่นิ่งอยู่บนคันนา ใบหน้าซีดเผือดราวกับคนขาดอากาศหายใจ พ่อ พ่อเป็นอะไร เขาลืมตาขึ้นช้าๆ มองไปที่ขอบฟ้า แสงสีส้มแดงยังคงส่องสว่าง แต่มันดูมืดมนลงกว่าเมื่อสักครู่ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ทุกคนต้องเตรียมตัวให้พร้อม ปีนี้อันตราย หลังจากเขาเอ่ยประโยคสุดท้าย สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านราวกับเป็นคำเตือนสุดท้ายจากผู้ล่วงลับ ร่างของเขาก็ทรุดลงอีกครั้ง หัวใจเต้นแผ่วเบา ดวงตาพร่าเลือนก่อนจะปิดสนิท ร่างกายแน่นิ่งเหมือนถูกดูดพลังไปจนหมดสิ้น พ่อ พ่อ ได้ยินไหม เสียงลูกชายตะโกนอย่างแตกตื่น พยายามเขย่าตัวให้รู้สึกตัว แต่ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆ พ่อ ลืมตาสิพ่อ ภรรยาของเขากรีดร้อง น้ำตาไหลพราก รีบประคองศีรษะสามีขึ้น ซบใบหน้าลงบนอกของเขา รู้สึกได้ว่าร่างกายของเขาเย็นเฉียบ ราวกับกำลังถูกแรงอาถรรพ์บางอย่างดึงไปสู่อีกภพหนึ่ง ชาวบ้านหลายคนที่วิ่งตามมาเมื่อได้ยินเสียงร้อง ต่างล้อมวงเข้ามาด้วยความตื่นตระหนกตกใจ รีบเอาน้ำมาสาดหน้าเร็ว ชายวัยกลางคนคนหนึ่งรีบวิ่งไปตักน้ำด้วยกระบวยจากโอ่งใกล้ๆ มา แล้วราดลงบนหน้าผากของคนเป็นลมนั้น หญิงชราผู้หนึ่งรีบใช้มืออังที่จมูกของเขา ก่อนจะเงยหน้ามองทุกคนด้วยแววตา <coughs> ตระหนกตกใจ ยังหายใจอยู่แต่แผ่วเบานัก รีบพาขึ้นเรือนเถอะ <coughs> ชายฉกรรจ์สองสามคนช่วยกันยกตัวเขาขึ้นจากคันนา พาเดินโซเซกลับขึ้นบ้าน หญิงชราคนเดิมค่อยๆ บดใบไม้บางชนิดที่เก็บไว้ในห่อผ้าให้ละเอียด ผสมน้ำแล้วกรอกใส่ปาก เขาโดนของเข้าแล้ว นี่มันลางไม่ดีเอาเสียเลย บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบงัน ทุกสายตามองไปยังชายผู้หมดสติ รอให้เขาฟื้นขึ้นมา ทุกคนต่างกระวนกระวายใจ ไม่นานนักผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน ซึ่งเดินด้วยไม้เท้า มาถึงก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แกส่ายหน้าไปมาแล้วเอ่ยเสียงแผ่วเบา แต่ชัดเจน ใครนอนเวลาผีตากผ้าอ้อมนี้ มักจะโดนอาถรรพ์เสมอ เพราะมันเป็นเวลาต้องห้าม เสียงนั้นแผ่วเบาแต่หนักแน่น พอจะทำให้ทุกคนขนลุกซู่ ราวกับเป็นคำสาปจากวิญญาณ ที่ยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนี้มานานแสนนาน ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใดต่อสายลมเย็นยะเยือกพัดผ่านอีกครั้ง ท้องฟ้ายังคงมีแสงสีส้มจางๆ ลอยนิ่งอยู่ที่ขอบฟ้า ผสมผสานด้วยสีดำกำลังกลืนเข้ามาเรื่อยๆ เหมือนจ้องมองลงมาอย่างเงียบงัน จบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่ใน